ยังไม่เกิด เดี๋ยวจะลองขี่ลงไปดูข้างล่าง เกิดหรือยัง มาดูมันเกิดไหมเนี่ย โอ้ นี่ไง เขากำลัง นี่ไง นี่ยอด แตกยอดแล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่เห็น นี่ไงคะ แตกยอดแล้ว นี่ นี่ แล้วก็นี่ แตกยอดแล้ว อ๋อ เขาแตกยอดอยู่ นี่ไงคะ นี่ก็กำลังจะเกิดค่ะ ปลูกได้ 1 อาทิตย์นี่แหละ 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์ นี่ไง ว่าไปเขาก็แตกยอดอยู่นะ นี่ รออาทิตย์หน้า น่าจะ ยอดน่าจะยาวกว่านี้ ไปเดินไปดูข้างในสิ โอ้ย นี่ไง เออ ได้อยู่ นี่ค่ะ แลมันแห้งๆ เนาะ นี่ไง มันก็เกิดอยู่เนี่ย เนี่ย นี่ไง กำลังแตกยอดอยู่นี่ เออ แตกยอดอยู่ อันนี้ นี่ แตกหมดแหละ เดี๋ยวรออีก ใจเย็นๆ เกิดดีอยู่ นี่ อันนี้ก็ <laughs> จ้างเขาดายหญ้า เสร็จแล้วเรามาดูผลงานจ้า เออ มันก็งามอยู่ มันพญวิน มึงนี่ เออ งามอยู่ งาม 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 อ๋อ อันนี้น้ำมันริมปาว นี่ น้ำปาว น้ำปาวลดเราก็ปลูกไปเรื่อยๆ ตามน้ำ ไล่ไปข้างๆ เขาก็ปลูก หญ้าไหม ดูสิ จ้างเขาดาย เราต้องมาเล็ม ปิดเทอมเจอกัน นะ สวยนะเนี่ย ดอกแหนเนี่ยสวย สวยค่ะ ไม่ได้เอาสวิงมาช้อนดูเนาะ